ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในคอนเทนต์อีกแล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือ50เวลเปลี่ยนผลทีนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราเนี่ยนะฮะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกก็ต้องไปสุ่มผลนะฮะโอ้โหทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับคนคนเดิมฮัลโหล
เรา
ไฮมาอีกแล้วนะฟาร์มอีกแล้วอ่ะเธอ
ฟาร์มอีกแล้ว
ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องเอาตัวนี้เนี่ยไปสุ่มผลกันละกันนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมเนี่ยไปเริ่มสุ่มผลเลยดีกว่าครับทุกคนไปเอาตัวนี้ไปนะครับก็ต้องไปรับมาก่อน
โอ้ my god ฉันอยู่เกาะน้ำแข็งอะ
โอ้ยกลับสิครับกลับก่อนแรกสิครับ
กลับไงอะ
อ้าวแล้วไปอยู่ก่อนนั้นทำไมอ่ะใครให้ไปอยู่
มันขึ้นมาแบบนี้ไง
ไม่ใช่เธอไปอยู่เองเธอไปเล่นกับใครมาเธอไปเล่นกับใครมามันอยู่ก่อนน้ำแข็ง
ว่าไม่ได้เล่น
น่าเธอไปแอบเล่นกับใครมา
ไม่ มันอยู่นานแล้ว
ไม่ใช่หรอกมันไม่อยู่เองหรอกเธอต้อง
มันไม่ได้อยู่เองอะไร
เธอ
มัน set spawn ไว้ที่นี่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่เธอเล่นกับใครมา
โกหกฉัน
ไม่ทุกคนครับดีแอบเล่นกับใครมาทุกคนลองคอมเมนต์สิ ผมอยากรู้จัง
เล่นกับจอร์จ
จอร์จไหน
จอร์จหมาวัด
โอ้โหรุ่นใหญ่เขาไม่ยุ่งแล้ว วันนี้รุ่นใหญ่เกิน
ไม่ใช่จอร์จหมาวัดนะจอร์จหน้าเซเว่นอะ
โอเค มาเดี๋ยวเราเนี่ยเอาตัวนี้นะครับขึ้นไปทำการสุ่มผลเลยดีกว่านะฮะโอเค
ขอให้ได้ผลเกลือขอเอ้ยไม่ใช่ขอให้ได้ผลดี
ฮะ มันต้องดีอยู่แล้วครับ
ขอดีๆเหอะมันลำบากคนช่วยฟาร์มเว้ยไม่ใช่อะไรหรอก
ชิวอะครับพอดีว่าผมชิวไงผมชิวจัด
ลองชิวลองชิว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มเลยดีกว่านะมานับพร้อมกันดีกว่านะโอเคจัดไป3 2 1 let's go bro ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ผล dark ครับผม
ผมดา
ผล dark ดูดิอุ้ยผมก็ดีโอ
เฮ้ย้ สวยอะ
โทษทีครับพอดีว่าดวงพี่ดีเกินพี่ก็กินไปเลยละกันนี่
มันอันนี้มันทำอะไรได้
มันเป็นผลโลเกียครับแล้วก็เป็นผลที่โคตรดีโอ้โหโอ้โหโอ้ skill โคตรเลท่อเธอ
งั้นเขาไม่ช่วยเธอฟาร์มแล้ว
ฮะ ไปเลยไม่ต้องช่วยหรอก
<laughs> อ่าได้พูดออก
หยอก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 โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่านะฮะเราก็ต้องเริ่มฟาร์มจากก่อนแรกก่อนโอเคทุกคนครับผมก็ใส่โค้ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะใส่มาก่อน1ชั่วโมงนะ ใส่มาก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะให้ฟาร์มเร็วตอนต้นโอเค
ฉลาดจังเลย
ไม่ได้โง่ครับ
แสนรู้นะเนี่ย
ไม่ได้โง่ครับเหมือนฟาร์มคนเดียวทุกคนครับมีคนไม่ช่วยเรานะมีคนอู้
ฉันไม่ได้อู้ฉันแค่ขี้เกียจย่างไปตรงนู้น
โอ้ยมันก็มาง่ายครับถ้าคนมันอยากจะช่วยจริงเขามาแล้วครับ
ก็ไม่อยากช่วยไงครับเลยไม่ไปตอนนี้เขากำลังขับไปหาเธอ
เนี่ยเขาอยู่ก่อนแรกอ่ะ
ใช่นี้ไหมอ่ะ
อุ้ยแฮกอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ยแฮกบ่อยเกิน
โอ้โหทุกคนครับเราเจอแฮกอีกแล้วว่ะมันทำเกินไปอ่ะใครอีกเนี่ยโอ้โหมันเจอบ่อยพวกไก่ตันเนี่ยกูว่าไอเวน
อันนี้เขาอยู่เกาะสุ่มผล <laughs> การตามหาทำไมมันยากงี้อ่ะเธอบอกฉันมาสิว่าเธออยู่เกาะไหน
อยู่ก่อนแรกเขาจะบอกไงดีเขาอยู่ก่อนแรกแต่ไม่มีกังหันลมด้วยนะเธอนะ
เอ้ยเฮ้ยฉันเห็นเธอแล้ว
เฮ้ยมาถูกได้ไงอ่ะ
พี่มียานทิพย์ครับ
โอ้ยขี้โมอีกแล้ว
<laughs>
ขี้โมอีกแล้ว
มาดิขึ้นมา
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
เอ็งขับเอ็งขับ
โหเอ้าแล้วอย่าโดดขึ้นฝั่งนะเว้ยขึ้นเรือยากนะเว้ย
กลัวเหรอเว้ย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยนะมุ่งหน้าไปที่เกาะวอเตอร์เซเว่นกันก่อนนะครับทุกคนโอเคครับไปเจอที่เกาะวอเตอร์เซเว่นครับโอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงเกาะวอเตอร์เซเว่นแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ก็มีอาการนิดหน่อยครับคือดีมตดนิดหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าได้ยินไหมนะถ้าผมได้ยินผมตัดให้ทุกคนฟัง
ไม่ไง อย่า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 
เฮ้ยลืมผมรับ quest ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยโอเคเดี๋ยวไปดีไปตีดีโอ้ยยืนรออะไรอ่ะไอ้ง่างเอ้ย
ฮ่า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 พูดแบบนี้พูดดีๆกับพี่คะไม่งั้นพี่ไม่ช่วยฟาร์มเดอร์อีลา
ฮะ ช่วยเลยช่วยไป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 
มามามา
โอเคเอ้ยมันมีใครไม่รู้ว่ามันอยู่ก่อนนี้ด้วย
ใช่เพราะว่าตอนที่เรากำลังขับเรือมามันมีเรือจอดไว้อยู่
ไม่มันคือเรือของลูกน้องเขาเองไอ
แฟนเธอเหรอกิ๊กเธอเหรอ
หลาม ไม่ใช่ตีอีกทีอีกที
โอ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันตาย
โอ้โหมันไม่ตายครับน้องเนี่ย
เฮ้ยน้องน้องก็ผลน้องดีอยู่แล้วไม่ใช่ไง
โอ้มันดีแต่มันไม่มี damage ครับ
เอาเหรอ
หลบนี่ครับผมหลบดาบฮะจังหวะนี้ง้าง skill แล้วก็ปาไป นี่ไม่ตายด้วยนะฮะโอ้ยกูท้อวะ ไม่ท้อป่ะโอเคครับเราต้องนี่ครับจุมาแล้วก็ปา
นี่แบบ
skill ปั๊บไม่ตายอีกแล้วครับผมทุกคนเยี่ยมไปเลยฮะกูเลยอย่างชอบเอา
ยังไม่ตายอีกเหรอพี่
ยัง skill เขาไม่แรงนี่ง้างอีกรอบหนึ่งรอบนี้ต้องตายปาบเรียบร้อยโอ้โห ตายแล้วอุ้ยรู้สึกว่าผลนี้เนี่ยมันดีกว่าทุกผลที่เขาเคยใช้มาเลยนะเธอรู้ไหม
โมโมโม
จริงมันตายไวมากเลยนะเอาเลยครับตีเลยเขาไม่ฟาร์มเองอะ
นี่เลือดมันเหลือนิดนึงแล้วตรงนี้ก็เหลือนิดนึงแล้วมาเอาสิ
ไหนไอ้ไก่
เนี่ยมันเหลือเท่าเนี้ย
ได้แป๊บนึงก็ขอ up stack ก่อนคือเขาจะยัดแบบว่าผลปีศาจเลยสัก40ไปเลยนะแล้วก็ที่เหลือก็เอามา up นี่
มาเลยมาเลย
skill นี่ไงตายแล้วเดินเป็นไงเป็นไงโอ้โห
เอ้ยเจ๋งเจ๋ง
ที่จริงไม่ได้ต้องให้เธอช่วยก็ได้นะเนี่ย
อ่าอ่าอ่าได้
เอ้ยแต่ช่วยดีกว่าแต่ช่วยดีกว่าแต่ช่วยดีกว่า
พี่นี่เป็นคนหลากหลายใจนะเนี่ย
นี่โอ้ย skill ไม่โดนต่อยโอ้โหต่อยเข้า20ต่อยไม่มีความแรงเลย
ถึงจะกินข้าวหลายจานแต่ไม่เคยออกอาการว่าหลายใจเฮ
เฮ้ยมันมีคนมาลาเขาอีกแล้วว่าหลายใจเลยอะดูดีน้องโอ้ย
<laughs>
น้องไม่ได้ค่ามาหรอครับเขาเอาแบ็คดำหลุมดำดูดระเบิดนี่แล้วก็ skill ไอตัวนี้ เธอช่วยตีอีกทีหน่อยสิ
อ้าวไหนอะ
ตรงเนี้ยแต่ว่ามันยังไม่ตายอ่ะอีกทีเดียว พอแล้วอย่าพลังเรียบร้อยครับผมเธอวิว50แล้ว
อ่ะ เวลเด้งโคตรเร็วอะครับพี่น้อง
ใช่ไปเปลี่ยนผลกัน
ไป let's go แป๊บนึงนะพี่ขอใช้ เอา
เอา บักปึกเฮ้ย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 ขึ้นเรือได้แล้วเฮ้ยมันเป็นรอบของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะเนี่ยปกติเราไม่เคยขึ้นเรือได้เลยนะเนี่ย
เอ้ย มันก็ขึ้นได้แต่ว่ามันต้องมี step มา
อ๋ออันนี้คือ step อะไรครับเมื่อกี้ขอสัมภาษณ์ครับ
step เมื่อวานค่ะเราก็ขึ้นได้เลย
<laughs> อุ้ยเธอทำไมเธอตัวดำอย่างเงี้ยเธอใช้ครีมอะไรเนี่ยอย่าไปหาใช้นะเว้ย
นี่พี่ไซฮาคิ
อ๋อฮาคีฮาคีเหรออ๋อแต่มันดำจริงอะ
ใช่
ตัวจริงก็ดำ
เฮ้ยโอ
อะโอ้้
ทุกคนต้องเข้าไปดูไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok หรือว่า Facebook YouTube อะไรอย่างงี้ใช่ไหม จะเห็นฉันว่าฉันสวยมาก
โอ้ยหลงตัวเองครับทุกคนใครว่าดีมหลงตัวเองบวกหนึ่งครับ
ไม่ไม่
หรือว่าดีหรือว่าผมพูดมั่ว-1ทุกคนว่ายังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะถ้าใครดูคลิปถึงตอนนี้แล้วไอ้เจ้านี่นี่มันจะ
เธอ
หลงตัวเองกันไปนะเนี่ย
เขาจะไปหาคนมาถล่มช่อง YouTube เธอแล้วก็เมนว่า-1 -1เพราะว่าเธอพูดมั่วมันไม่มีความจริงเลย
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่
งั้นเงินเดือนอันนี้ไม่เอา
เอ้ยพูดเล่นนะเธอพูดถูกแล้วเขาตัวดำกว่าเธอเยอะเลย
<laughs> อะไรวะเปลี่ยนคำไวจังวะเฮ้ยอะไรสุ่มเลย
ให้เขาชมนะ
สุ่มเลยสุ่มเลยไม่รีรอเลยหิวผล
ไม่รีรอแล้วนะไม่รอรี ซื้อแล้วนะ
เอาเลย
3 2 1เฮลเฮ้ยหมดแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยผลเควกเหรอเฮ้ยทิ้งด่วนเลยทิ้งด่วนเลยทิ้งด่วนเลย
ไม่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 
เฮ้ยเธอ เฮ้ยอยากได้อะอยากได้อะ
เฮ้ย ขอดีๆก่อน
ครับพี่ทีมสวยๆผมขอโทษครับที่เคยทำผิดมาครับแล้วก็ที่เคยว่าพี่ครับ
สารภาพมาว่ามีกิ๊กหรือเปล่า
ไม่มีครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
จัดไป เอ๊ะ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 
อะไรครับเนี่ยครับอยากได้ผลนี้จริงๆครับผมขอได้ไหมครับ
เออ นี่อ่ะให้กินเลย
ไอ้โง่มึงมันโง่เนาะโง่จริงๆฮึ่มฮึ่มเป็นไงล่ะ
นี่ด่าผลเหรอ
ด่าเธออะ
ไอไอ
โง่จริงๆอะ
ไอ
ไม่ได้ฉลาดนี่กินไปดีกว่า
เธอได้ไปแล้วทำไมเธอเป็นคนแบบนี้เธอนิสัยไม่ดีเธอรู้ตัวปะ
อร่อยอะวะไอ้โง่
เออที่ไหนก็จะไม่มาทำคลิปกับมึงแล้วทุกคนคะถ้าใคร
<laughs> นี่ไง
เฮ้ย
โง่
ไอเดียว
<laughs>
เมื่อกี้ตายเลยจริงนะแล้วกระเด็นลงน้ำเลือดลดอย่างเยอะ
เอาขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหม
แล้วไม่ช่วยเธอฟาร์มแล้วด้วย
ไว้ขอโทษขอโทษเธอให้อภัยเขาได้ไหมได้ไหม
แล้วจะมีอีกไหม
ไม่มี
โอเค
ล้อเล่นนะ
เดียว โอ้ยเธอไม่ตลกนะเดี๋ยวกดออกจากเกมเลย
อ๋อ อ๋อขอโทษครับไม่แกล้งนะไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง โอเคโอเค
เชื่อไหมว่าทำคลิปมาไม่มีคลิปไหนที่เขาได้แกล้งเธอเลยมีแต่เธอแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้ง
เหรออย่างนี้เหรอ
ไอ้ดิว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 
อุ้ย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 
ดู ปักห้ามึงนี่แม่
เอาไปกลับประเทศเราดีกว่าเราไม่แกล้งเราแล้วเราไม่แกล้งเธอแล้วนะโอเคเธอมาถึงกอวอเตอร์นี่โอ้โหกูเห็นก่อนนี้แล้วกูเบื่อเบื่อว่ะ เบื่อจริงเบื่อจังเบื่อจริงเบื่อจังอ่ะ
ดิว
อะ
เมื่อกี้ดีนะที่ฉันไหวตัวทันน่ะ
ทำไม
ฉันรู้แล้วว่าเธอจะต้องแกล้งฉันแล้วฉันก็เลย speed ตัวจากในน้ำขึ้นมา
เฮ้ยแต่ตรงนี้แม่งสวยจริงแบบว่ามันก่อนเนี้ยมันแบบดูอลังการนะเธอเนาะ
ใช่สวยนะ
สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ
ดิว
ฮะ
ตกใจ
เอาเหรอ อ่ะแล้วไม่ทำไมถึงมันกระเด็นมันไม่กระเด็นนะเนี่ยดูเขายิงยังไม่กระเด็นเลยอ้า
ตก นี่นี่ไงนี่
เฮ้ยเธอเกินไป ทุกคนดูเขาทำผมครับเกินไปนะโอ้โหเขาฟันผมทีเดียวผมขี้แตกเลยทุกคนครับ
<laughs> ไม่ทำทีเดียวพี่แค่แบบว่าใช้ปลายดาบสกินเองก็ตายแล้วอะ
ค่ะพี่เก่งสุดเลยอะไรแบบไหนแบบไหนแบบไหน
แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบเอ้า
ไหนแบบไหนอ่ะ
ไม่ได้อะบอกว่าคุณยังไม่สามารถโจมตีได้เพราะว่าเพิ่งตายไปเดี๋ยวเขาจะรอเธอแล้วกันนะ
ไอไก่ไปไปฟาร์มไปปลาไปตีไปตีมาไป
เธอเวลเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เขาไป66แล้วนะเอ้ยมันจะมาแย่งเขาโอ้ย
เอา
ไอเวนนี่นะ
ไอ้แก่นี่มานี่เลยมานี่เลย
มาปิด PVP ไปแล้วเธอเชื่อเขาสิโอ้มันเกินไปอ่ะเขาว่าเราย้ายเกาะดีกว่านะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตฟาร์มอีกสักหน่อยดีกว่านะเดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่านะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการกดผลปีศาจและ game pass ในแบบ Bloxfruits และ King Legacy และมีบริการกดเพชรใน All Star และยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และยังมีกด game pass ใน map อื่นๆอีกมากมายและยังรับฟาร์มของต่างๆใน Bloxfruits อีกด้วยแถมยังมีบริการ Roblox code อีกนะโอ้โหแต่ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสามารถไปเติมกันได้เนอะแนะนำเลยนะครับ Crystal Shop อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆเนอะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกันเฮ้ยหนีเธอไปหากิ๊กดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ ฮะ
ไปด้วย ไปหากิ๊กไหน
ฮะเปล่าไปหาเมาส์ที่มันคลิกดีๆมาสักตัวหนึ่งมาใช้
ไอเดียว อ๋อ มาตีมาตี
นี่ไง
เฮ้ย
อ้าวทำไมเธอกระเด็นด้วยอ่ะไม่เราไม่ได้ทำเธอเราทำมอน
ทำเรา
นี่ไง เขาตีมอนนะ
เรากระเด็นไปด้วย
<laughs> ตีเลยเธอตีมันให้เขาเลยเอออย่างนั้นแหละดี ดีมากเยี่ยม
เฮ้ยดิวเรามาไอ้นี่กันแอร์อะไรนะ
ฮะ airplane
ไม่ใช่
airline เขา airline ไปแล้ว
แอร์ไร
เอ้ยมันเกิดมันตีเขา
น้ำหน้า
ทำไมต้องซ้ำเติมเราด้วย
เราบ่ได้ซ้ำเด้
เอามันเถอะเออนี่แน่เธอไม่กระเด็นแล้วเธอก็เวลเยอะกว่าเขาทำไมเธอกลัวกระเด็นวะเธอรู้ไหมว่าผลเนี่ยในอนิเมะมันเป็นผลของพ่อเลยนะ
โอ้ แรง พ่อของพ่อ
ใช่เขาจะเรียกกันว่าพ่อก็คือหนวดขาวเธอคือมันเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอะตอนที่หนวดขาวยังอยู่อะนะ
ใจละ
แล้วผลเนี่ยมันเป็นผลภัยพิบัติไงเธอเข้าใจไหมว่ามันสามารถทำให้โลกพังได้เลยโลกระเบิดได้เลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยแรงจริงแรงจริง
เฮ้ยเนี่ยบาเธอย้ายเกาะดีกว่านะ
ได้อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วปาเลโซเธออยากอยู่เกาะนี้เหรอ
อยากอยู่กับเธอเฮ้ย
เฮ้ย
ไป
ไปดีกว่า
เป็นการยืนเรือที่น่าจะตกตาย
<laughs> จะเอาผิวดำออกได้ไหมอ่ะเขาเคืองอ่ะ
ทำไมอ่ะเปิดไฮคีไง
ไม่เอาเขาไม่ชอบผิวดำอ่ะเขาไม่ชอบอ่ะ
เขาไม่ชอบเหรอไม่ชอบก็ไม่ต้องชอบไม่ชอบก็ชอบก็ต้องไม่ชอบไม่ชอบก็ต้องดูว่าวแล้วก็ไป
อะไรพูดอะไร เอ้ยเขาคุยไม่รู้เรื่องนะคนนี้เขาจะเริ่มคุยไม่รู้เรื่องนะ
ว่าวแล้วก็ไป
เธอเขาอยากเต้นซีวอล์กเป็นอะแบบพวกกูไม่แก๊งหรอกอะ
ไอ้สัตว์มันต้องซาซีวะ
เขาอยากเต้นซีวอล์กเป็นว่ะเธอ
ก่อนที่จะซีวอล์กอ่ะน้องไปแปรงฟันก่อน
โอ้ยน้องอะแปรงหรือยังครับผมแปรงแต่เช้าแล้วอะ
โอ้เขาแปรงตั้งแต่ตี 5
โอ้ยเขาแปรงตี 4โทษที
เขาแปรงตี 3อ่ะโทษที
แปรงตี 2
ตี 4 ตี
เขาแปรงตลอดเวลา
1 เขาแปรงในท้องแม่
โอ้ยเขาแปรงแต่ยังไม่เกิดเลยครับ
คือ โอ้เขายังเป็นอสุจิอ่ะ
ก็เขาก็ยังไม่เกิดเขาแปรงแต่ชาติที่แล้วแหละ
โอ้
แล้วอะไรมาเถียงเรื่องแปรงฟันเนี่ยตีมัน
ไปเรื่อย อ้าวเร็ว
อีกทีนึงพ่อ นี่โอ้โห skill โอ้พลังของหนวดขาวมาแรงมากเลยนะเธอนะ
เอ้ยเออแรงแรงแรงกว่าที่เขาเคยเห็นเราฟาร์มกันมาเนี่ย
ใช่มันคือผลของพ่อ
เพราะว่าปกติเธอสะกิดมันยังไม่ตายเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเห็นไหมมันมาฆ่าเราอะเราเปิดหาคีแล้วเราก็เอามันนี่แน่ไปไหนงาน
อ้าว
skill หนวดขาวตุ้มไม่โดนครับจังหวะนี้ยังไงฮะ
เขาลงไปฆ่ามันให้
จัดการมันเธอ skill อะ skill มีไว้ทำอะไร skill มีไว้ทำอะไร
skill อะไรอะ
skill Z อะ skill Z อะมันหนีไปแล้วนะ นี่ทุกเธอเขาจะปา skill ใส่มันนะอ้าวมันจมน้ำตายอะ
เขาปิดชีพตัวเองด้วยการสมน้ำตาย
สงสัยมันกลัวเราจัดไง
ใช่เพราะเราแม่งโหดเกินเธอมาเร็วๆเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเอ้ยไอเนี่ยนี่เอ้ยมันเปิดไอ้อีกแล้วเธอเขาจัดการเองยานี่ไง
เฮ้ยตายโคตรเร็วอ่ะ
หมั่นไส้เป็นไงล่ะเจอพลังของพ่อเธอเข้าใจไหม
อันนี้เธอเวลเท่าไหร่ละ
นี่เขาเรียกเก้าแล้วนะ อีกนิดเดียวเธอต้องตีมันให้เขา เขาเรียบร้อยแล้ว
ว้าว
โอ้เรียบร้อยครับผม quest นี่ครับเรียบร้อย cancel quest ไปเลยนะฮะเพราะเราเลเวล100แล้วนี่เป็นการเลเวล100และ100เป๊ะด้วยนะไม่ใช่101 102นะเป็นการแบบเลเวล100ที่เป๊ะเลยโดนตี
ใครตีฉันเอ้ยใครตีแฟนฉันนี่เหรอ
เธอแล้วเรามายืนปิดคลิปตรงนี้กันดีกว่าเนี่ยลงมาข้างล่างเธอมา
ตรงไหนไปด้วย
เนี่ยเขาอยู่ตรงน้ำแข็งเนี่ยเธอ
ลงน้ำแข็งลงน้ำแข็งอยู่ข้างบ้านเรา ไหน
เนี่ยเขาอยู่นี่เดี๋ยวนี้เดินตกน้ำแบะเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยเธอเขาอยู่ข้างล่างเลยนะ
เนี่ยเขาก็มาข้างอ๋อเจอแล้วเขาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ยืนปิดคลิปกันตรงนี้ดีกว่า
ไปอ้าวว้าวแล้วก็ไปปิดคลิปเลย
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันไหมเนี่ยถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมที่อะไรเธอ
อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Diw tv
ใช่แล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดกันนะฮะโอเควันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ว้าย ดิว
อะไรจะไปไหนจะเข้าไปไหนจะเข้าไปไหนฮะ
มามึงนี่แม่ ฉันจะหนีเธอฉันจะหนีเธอ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับขอไปจัดการดีมก่อนนะโอเคเราเจอกันนะครับนะนี่ไงไปแล้วครับบ๊ายบาย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ